ตอนนี้นะครับผมก็จะรีวิวสินค้า นะครับที่คุณลูกค้าได้เลือกใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค PROFENDER OEM 2.5 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันนะครับ ก็ในส่วนของโช้คตัวนี้นะครับ PROFENDER OEM 2.5 นะครับ ข้อดีของเขานะจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ1นะครับ สามารถปรับความนุ่มความแข็งได้8ระดับนะครับ แล้วก็สามารถยก นะครับ เป็นความสูง standard ยก 1ยก 1.5 ยก 2 ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าคือใช้เป็นล้อขอบ 20 นะครับ แล้วก็เป็นยางคูเปอร์นะครับ มันจะมีอาการกระด้างขึ้นมาอยู่แล้วจากโช้คถ้าเทียบกับโช้คเดิมกับแม็กเดิมนะครับ ตอนนี้คุณลูกค้าเลยเลือกตัวที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของโช้ค OEM 2.5 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นขาสปริงกว้าง 2.5 นิ้วนะครับ กระบอกนะครับ 66 มิล ลูกสูบ 60 แล้วก็แกน 22 มิล เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความนุ่ม ที่ได้มาเต็มๆอยู่แล้วนะครับ ความ firm ความแน่น แล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนโช้คใหม่ไปเนี่ย สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือ การเกาะถนนที่ดีขึ้นกว่าของเดิมนะครับ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยโช้คตัวนี้เป็นโช้คที่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็คือเป็นระบบ monotube แล้วที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นปีกนกของ PROFENDER นะครับทำไมถึงเรายก 2 แล้วเราต้องเปลี่ยนปกปีกนกของ PROFENDER ด้วย เนื่องจากว่าเมื่อเรายก 2 ปุ๊บเนี่ยค่า camber caster จะอยู่ในมุมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะสามารถที่ปรับค่า การตั้งศูนย์ ได้ไม่เต็มที่ไม่เหมาะสมนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนปีกนกนะครับ ให้ยกสูงขึ้นนะครับ การปรับค่า camber caster ค่า toe ก็สามารถปรับได้ ให้อยู่ในมุมที่เหมาะสมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นี่ก็คือ ตัวเลื่อนกันโคลงถามว่าทำไมต้องใส่ตัวเลื่อนกันโคลงเนื่องจากว่าสปริงนะครับ กว้าง 2.5 นิ้วนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อโช้คว่า OEM 2.5 นะครับ เมื่อกว้างขึ้นปุ๊บเนี่ยกันโคลงตัวนี้จะไปชิดที่สปริง เราก็เลยต้องใส่ตัวเลื่อนกันโคลงออกมา คือโช้คของ PROFENDER เนี่ยOEM 2.0 2.5 นะครับ ตัวนี้เขาจะมี top mounting มาให้ด้วย ก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนเบ้าโช้คใหม่ คือตัวนี้มีมาทั้งเบ้าเลย จะใช้ของ PROFENDER ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ย คุณลูกค้าใช้เป็นโช้คตัวไหนนะครับ โช้คหลังนะครับ ก็ลูกค้าได้เลือกเป็นโช้คของ PROFENDER อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นซีรีส์ที่ดีที่สุด ในพศนี้แล้ว เอาพูดว่าในชั่วโมงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นโช้คที่ดีที่สุดเนื่องจากว่าเป็นโช้คบายพาสนะครับ สามารถปรับ ความนุ่มความแข็งนะครับ ในค่าของ compression นะครับ ได้ถึง 2 ค่า 2 ท่อนะครับ แล้วก็ใน ช่วงของการ rebound นะครับ ก็ปรับได้ด้วย นะครับ ก็พูดง่ายๆคือปรับได้ทั้งขากดแล้วก็ขายืดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โช้คตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับ ก็อันนี้คือท่อแรกนะครับ ก็คือเป็นท่อสำหรับเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วต่ำๆนะครับ ส่วนท่อนี้คือท่อยาว เวลาลูกค้าเนี่ยมีการใช้งานขับด้วยความเร็ว แล้วมีการจ้ำคอสะพานหรือตกหลุมขนาดใหญ่นะครับ ในส่วนของท่อนี้ก็จะเริ่มทำงาน นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่โช้ค ยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับ ก็คือ ในเรื่องของท่อตัวนี้ ท่อจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ก็คือท่อ rebound นะครับ ก็คือ rebound ก็คือ ขายืดนะครับ ไอ้ตรง rebound เนี่ยก็สามารถปรับได้ด้วยอีก 24 ระดับ นะครับ ค่า compression 24 ระดับทั้ง 2 ท่อนะครับ ในเรื่องการขับเวลาช่วงความเร็วต่ำเนี่ย การที่เราสามารถปรับความนุ่มความแข็งได้ ในท่อของ rebound เนี่ยจะทำให้โช้คตัวนี้ตอบสนองได้ทุกช่วงจังหวะ ของความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูง จะเป็น on road off road นะครับ หรือจะเป็นรถครอบครัว ตอบโจทย์ได้นะครับ ทั้งหมดเลย เนาะก็ตอนนี้ทางทีมงานของผมนะครับ ก็ติดตั้ง เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากร้านคอพิทหมอไทยทั้ง2สาขานะครับ ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะเข้ามาสอบถามเรื่องการแต่งรถนะครับ การอัปเกรดโช้คเบรกช่วงล่างนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0955193562 นะครับ หรือว่าจะเข้ามาทักใน แฟนเพจคอพิทหมอไทยทั้ง2สาขาได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็คือผมอยากจะยืนยันเลยนะครับว่า ทางร้านเรานะครับก็คือ จะแนะนำตามการใช้งานจริง แนะนำเฉพาะคันนะครับ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่เพื่อนๆที่ลูกค้านะครับ ได้เสียนะครับ ก็คุ้มค่า แน่นอนกับผลิตภัณฑ์กับบริการนะครับ แล้วก็หลังการขาย จากคอพิทมอเตอร์ไทยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.
You can get some.